สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นแฮงใจ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ติดตามในส่วนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อโจ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเก็บคลิปบรรยากาศฝากตอนพี่น้อง ไปเก็บบรรยากาศอ่าด้านหน้าเวทีเนาะบรรยากาศทั่วๆไป มาฝากมาตอนพี่น้องผู้ที่ติดตามนะคะ จังใดก็ฝากทักทายกับมือกลองสาวน้ำยืนเด้อค่ะ พี่น้องคะหลายๆคนก็ฝากฝากความเนาะฝากความผ่านคลิปมาอ่าทักทายสาวน้ำยืนบ่ได้มานำบ่สาวน้ำยืนอ่าเสียดายเนาะบ่ได้มาจังซี่สาวน้ำยืนได้ฟังได้เห็นอยู่ก็ขอบคุณพี่น้องได้หลายเด้อค่ะเด้อที่คิดฮอดคิดถึงไถ่ถามกัน หลายๆคนก็บอกว่าติดตามซอยเบิงเป็นอ่าซอยเบิงเป็นแฮงใจตลอด กดติดตามให้แล้วเด้อสาวน้ำยืนจังซี่เนาะพอเห็นมือกลองสาวน้ำยืนก็นี่ล่ะพี่น้องคะจังใดก็ฝากควักเอิ้นเพิ่นแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นย่างเลาะอยู่แถวหน้างานจังซี่เนาะเห็นเพิ่นทักทายพี่น้องนะคะ พี่น้องทักทายอ่าให้เพิ่นถ่ายคลิปแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อพอได้พอได้เห็นกันเนาะสาวน้ำยืนก็เสียดายอยู่พี่น้องก็อยากจะมีโอกาสไปอยู่ด้านหน้าเวทีอ่าไปเลาะไปคุยกับพี่น้องเฮาผู้เป็น เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งผู้เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันนะคะ แต่ว่าก็บ่สะดวกพี่น้องแล้วก็ช่วงไลฟ์สดพี่น้องสาวน้ำยืนก็บ่ค่อยสะดวกนะคะ เพราะว่า <laughs> เป็นคนเป็นคนเซนซิทีฟนิดนึงอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตอัดคลิปมาไถ่ถามกันสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะไถ่ถามพี่น้องเป็นจังใดไปงานต่างๆ ผู้ใดไปงานใดแน่ม่วนบ่พี่น้องม่วนเนาะแม่นบ่ม่วนอยู่แล้วม่วนจังใดแน่อ่าพี่น้องลองพิมพ์เป็นข้อความทักทายเว้าสู่ฟังใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังใดมื้อคืนนี้อยู่ทางแก้งค้อเนาะอ่าอยู่ทางแก้งค้อทางชัยภูมิแม่นบ่บ้านหยังเกาะบ้านแก้งโน่นโน่นโน่นหยังเกาะโน่นสมกบบ่พี่น้องแม่นบ่ <laughs> ก็คือจะได้ม่วนซื่นกันเนาะเห็นแต่มือกล้องนั่นล่ะนะคะอ่าเพิ่นมีคลิปฝากตอนเนาะโอ้ยไปฮอดไปถึงก็ไปเห็นพี่น้อง คิดเห็นตอนสาวน้ำยืนถ่ายคลิปเกษตรเด้พี่น้องค่ะเนี่ยทางชัยภูมิจังซี่เนาะก็ว่าจะมีโอกาสได้ไปยามอยู่ตอนถ่ายคลิปเกษตร เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแปลงเกษตรแบบนี้หลายแม่นบ่ก็พอดีมือกล้องสาวน้ำยืนไปถ่ายได้ทั้งคลิปเกษตรได้ทั้งคลิปไอ้หมอลำเลยค่ะ ไปฮอดไปถึงไต่ถามแม่แม่ เอฟ ซี ผู้มาปูสาดแม่นบ่พอแจ้งมายังกลับไปอีกไปไต่ถามแม่แม่เนาะผู้เพิ่นเบิ่งหมอลำมื้อคืนเป็นจั่งใดแบบนี้เขาเอิ้นว่ามีทั้งอ่ารีวิวก่อนก่อนทำการแสดงและหลังทำการแสดง before and after เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆความฮักแพงเนาะพี่น้องทักทายกันมีความสุขพี่น้องเห็นมือกลองสาวน้ำยืนกะทักทายให้เพิ่นถ่ายคลิปในเด้อพี่น้องเด้อให้เป็นถ่ายคลิปแน่สาวน้ำยืนก็จอบท่าเบิ่งพี่น้องอยู่ผ่านคลิปสาวน้ำยืนคือกันนะคะผ่านคลิปมือกล้องไปถ่ายนี่ล่ะเนาะส่วนมื้อนี้นะคะพี่น้องมื้อนี้พี่น้องทางชัยภูมิคือเก่าค่ะอ่าม่วนซื่นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งม่วนซื่นกับพ่อโจเนาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ทำการแสดงที่ทำการแสดงที่วัดบ้านหนองคูค่ะพี่น้องวัดบ้านหนองคูตำบลหนองบัวบานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะณสนามอ่าสนามอ่าวัดหนองคูเนาะค่ะพี่น้องเนาะตำบลหนองบัวบานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะมือกลองสาวน้ำยืนกลับไปฮอดไปถึงกะถ่ายบรรยากาศมีบรรยากาศช่วงแรกเป็นอยู่ในบริเวณวัดเห็นพี่น้องมาคอมเมนต์สาวน้ำยืนอ่านอยู่ค่ะกะเป็นจริงเท็จประการใดนี่สาวน้ำยืนบ่ฮู้เพราะว่าในคลิปสาวน้ำยืนไปฟังมือกลองเว้าเพิ่นก็บ่ได้คุยเรื่องเรื่องเรื่องที่พี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะเรื่องอ่าน้ำไฟเรื่องหยังเกี่ยวกับทางวัดสาวน้ำยืนกะเลยบ่ฮู้ข้อมูลเด้อพี่น้องสาวน้ำยืนอยู่อุบลพี่นะคะแต่ว่าในคลิปที่ไปฟังเพิ่นเว้าเพิ่นก็แค่ไปฮอดไปถึงแล้วก็ไถ่ถามว่ามื้อนี้เป็นงานหยังจังซี่เนาะมื้อนี้เป็นงานหยังเบิ่งฟรีบ่จังซี่กะเจ้าภาพใจดีค่ะให้เบิ่งฟรีแล้วหลังจากนั้นก็เห็นมือกล้องเนาะเห็นมือกล้องไปถ่ายอยู่ที่บ้านเจ้าภาพอ่าแต่ว่าเสียดายบ่ทันน้องไผ่พงศธรไผ่พงศธรเพิ่นน่าจะออกเมื่อก่อนเป็นรถแห่ของไผ่พงศธรโตเพิ่นก็ไปอ่ากับบ่ได้เห็นกันถ้าแม่นเห็นกันก็จะได้ทักทายกับน้องเพิ่นอยู่เพราะว่ามือกลองกับไผ่พงศธรเพิ่นก็เพิ่นก็รู้จักกัน <laughs> น้องก็เคยมาสัมภาษณ์อยู่นี่หลายเทื่อคือกันสำหรับไผ่พงศธรนะคะก็รู้จักกันอยู่เพียงแต่ว่าไปบ่ทันเสียดายอยู่เสียดายบ่ได้มีคลิปของไผ่มาฝากมาตอนพี่น้องเห็นแต่รถแห่เพิ่นอ่ากับอันลูกเขยเจ้าภาพเนาะบาดแหมเว้าภาษาไทยได้อีกต่างหากเป็นลูกเขยฝรั่งเนาะหน้าตาดีหล่อเลยแหละดาราเลยเนาะระดับดาราเลยพี่น้องค่ะแล้วก็รู้สึกว่าสิมักม่วนแน่อยู่เด้เป็นคนสิมักม่วนแล้วฮ้องเพลงฮ้องหยังมาในคลิปน่ะเนาะก็เป็นตาอ่อนซ้อนนำพี่น้องค่ะมื้อแลงก็คือสิได้เห็นเพิ่นเต้นหน้าฮ้านอยู่ดอกเอาเบิ่งเนาะเห็นว่าเพิ่นเคยเบิ่งแต่อีหยังก่อเพิ่นเคยฟังเพลงของอีหยังก่ออันอีหยังนะมือกลองพิมพ์มานี่โอ้ยสาวน้ำยืนก็บ่ฮู้จักอันศิลปินฝรั่งศิลปินต่างชาติได้เบิ่งนะเบิ่งนะอ่านเบิ่งล่ะเพิ่นว่าจังใดก็ฮู้จักแต่บองโจวีว่าซั่นแม่นบ่ <laughs> มื้อแรกนี่เจอโจยมนินทร์ไปเลยนะคะสำหรับอ่าคุณอ่าคุณหยังเกาะ <laughs> จำก็บ่ได้ เพราะว่าสาวน้ำยืนก็เบิ่งในคลิปคือพี่น้องเบิ่งนั่นล่ะค่ะอ่ะพี่น้องก็ไปติดตามเบิ่งคลิปเนาะเนี่ยคุณลูคัสบ่คะอ่ามิสเตอร์ลูคัสว่าซั่นเขยเจ้าภาพพี่น้องโอ้ยหล่อหลายค่ะมื้อแลงนี่สิได้เห็นคนหล่อเต้นหน้าฮ้านอยู่ดอกพี่น้องรู้สึกว่าเพิ่นมักม่วนนะคะ <laughs> เอามื้อแลงเด้อค่ะเด้อพี่น้องไปม่วนซื่นค่ะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อโจเนาะทางวัดบ้านหนองคูตำบลหนองบัวบานอำเภอจตุรัสนะคะจังหวัดชัยภูมิคลิปนี้จะเป็นคลิปขออนุญาตทักทายพี่น้องอ่าเสมือนหนึ่งไลฟ์สดแต่ว่าบ่แม่นไลฟ์สดเด้อเพราะว่าคลิปไลฟ์สดลบไปแล้ว <laughs> คลิปไลฟ์สดลบไปแล้วก็เลยขออนุญาตสื่อสารกับพี่น้องด้วยคลิปนี้เว้าจากันเป็นคลิปทักทายทั่วๆไปนะคะอ่ากับผู้ใดมีหยังเว้าสู่กันฟังกับพิมพ์ใต้ใต้คลิปจังซี่เนาะมื้อวานเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งออกรายการโหนกระแสเป็นจังไดแน่ตอนแรกนั่นรายการเขามาเขามาเลทเนาะพี่น้องเขามาช้าแม่นบ่อ่าเห็นบอสโจเพิ่นโพสต์ไว้นั่นบ่ายสองสิบห้าแม่นบ่คะแล้วปรากฏว่าพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งแล้วปรากฏว่ายังเป็นรายการอื่นอยู่อ่าคุณกรรชัยเพิ่นสัมภาษณ์รายการเป็นเป็นเป็นช่วงของคนอื่นอยู่อันพี่น้องละทักทักแชทมาหาสาวน้ำยืนจักโทรมาสาวน้ำยืนตกลงเพิ่นได้ออกรายการโหนกระแสอีหลีบ่จังซี่นะสาวน้ำยืนก็เลยว่าอ่านะกะออกอีหลีค่ะเพียงแต่ว่าเวลาอาจจะเลทไปก็แม่นอีหลีพี่น้องเวลาเพิ่นเลทมาช้าแม่นบ่แต่ว่าพี่น้องก็ได้เบิ่งแล้วเนาะส่วนผู้ใดบอกว่าคนหาบ่เห็นหาบ่เจอตอนนี้ก็ไปเบิ่งย้อนหลังเอาละกันนะคะของอ่าช่องโหนกระแสของเพจโหนกระแสพี่น้องก็สามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เนาะค่ะสำหรับรายการโหนกระแสมื้อวานนี้นะคะแล้วก็รายการก่อนหน้านี้ก็จะมีก็มาดิครับนะก็มาดิครับกลับไปมาแล้วเนาะอีหล่าอุ๋งอิ๋งมีรายการใดอีกในประเทศไทยนี่ที่ยังบ่ทันได้ไปคือว่าเนาะเดี๋ยวก็สิได้ไปเบิดพี่น้องแล้วพี่น้องเบิ่งรายการก็มาดิครับจังซี่แล้วมีความรู้สึกจังใดแน่ลองเขียนพิมพ์ความรู้สึกของพี่น้องอ่าเว้าสู่กันฟังใต้คลิปเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้มาทักทายเว้ากันเสมือนหนึ่งไลฟ์สดแต่สาวน้ำยืนขออนุญาตมาในรูปแบบเป็นคลิปแล้วกันเนาะเพราะว่าไลฟ์สดไลฟ์สดยามใดไปบ่รอดแม่บ่น้ำตาตื้นพี่น้องคิดฮอดคิดถึงแค่ได้ยินคำว่าไอ้กานต์ชัยถามหาแล้วเด้อยายไล่ถามหาเจ้าเลยเด้อจังซี่ก็มีความรู้สึกว่าคิดฮอด <laughs> คิดฮอดอีหล่าอุ๋งอิ๋งคิดฮอดสุผู้สุคนคิดฮอดมือกล้องว่าซั่น <laughs> อ้าวขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณที่ฮักแพงติดตามเบิ่งคลิปวิดีโอซอยแชร์คลิปวิดีโอซอยกันอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ